อะดิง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 เราคือฉลามชมพูสวัสดีเจ้าสลาม แล้วก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Terraria สำหรับสลามตัวที่กำลังเด้งดึงอยู่นี้จะเป็น NPC นะที่ผมเนี่ยตกได้ในคืนจันทราสีเลือดนะซึ่ง NPC ตัวนี้จะชอบอยู่ที่พื้นผิวโลกแล้วก็ในคืนสีเลือดเนี่ยเวลาที่ผมตกปลาเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาของมาขายที่ NPC ระเบิดตัวนี้เลยจะได้แบบไม่ต้องไปขายของไกลแล้วก็ที่ด้านข้างจะมีลาวาแบบกระจุ่มกระจิ๋มกระปุกกระปิกกระตึกกระตักกระนุกกระนิกเอ้ยไอ้หนุ่มมึงพูดอะไรมึงวะเนี่ยลาวาแค่ตรงนี้ก็พอซึ่งลาวาเนี่ยอย่าเยอะเกินเพราะถ้าเกิดว่าลาวาเยอะของจะโดนย่อยสลายลาวาน้อยๆเนี่ยมันจะไม่โดนย่อยเว้ยแล้วก็ตอนนี้ผม craft กระจกได้แล้วไม่ต้องใช้น้ำยารีคอเพื่อกลับบ้านอีกแล้วนะสำหรับในการจะทำกระจกเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่รู้สูตรมาคุยกับเพื่อนได้เลยเอาเพชรใส่เข้ามานะ แล้วเพื่อนมันก็จะบอกนะว่าในการจะทำกระจกมันจะใช้ทองใช้กระจกแล้วก็ใช้เพชรมาดูทุกคนบาลานุภาพของกระจก มันจะพาผมเนี่ยวาร์ปมายังจุด save แล้วก็ในคืนจันทราสีเลือดผม drop ของได้เพียบเลยไม่ว่าจะเป็นธนูสีเลือดนะซึ่งธนูนี้เอาจริงไม่ดีเดี๋ยวทุกคนดูเอฟเฟกต์ของมันก็คือ มันจะปล่อยโลหิตลงมาจากฟากฟ้านะ ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยไปใช้ใต้ดินคือจบเลยอ่ะ มันจะติดบล็อกเว้ยมันสามารถใช้ที่ผิวดินได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกบแวมไพร์พอกดอัญเชิญแล้วมันก็จะแบบปล่อยกบมาผีอาบิเกลดีกว่าเพราะว่าผีอาบิเกลเนี่ยสามารถทะลุบล็อกได้ ดีกว่าเยอะเลยแล้วก็น้องสลามชมพูเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้น้องเนี่ยนอนบนนี้ไปเลยซึ่งความสามารถพิเศษของน้องคือลูบหัวนะไอ้เนื้อจับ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 ไร้ประโยชน์เหมือนกับน้องตัวสีฟ้าเลยแล้วก็ตอนนี้จะมี NPC Witch Doctor นะซึ่ง Witch Doctor คนนี้จะขายอาวุธเป่าแล้วก็จะขายแบบพวกรูปปั้นนะสร้อยคอที่จะเพิ่มจำนวนลูกสมุนสูงสุด18ทองเอามาเพราะว่าปกติเนี่ยมันจะไม่สามารถเรียกผีอาบิเกลกับกบมาได้พร้อมกัน คือจะต้องเรียกแค่ตัวเดียวแต่ถ้าเกิดว่าผมใส่สร้อยแล้วเรียกผีอาบิเกลว้าวเล่นเป็นสาย summon ก็ดีนะเนี่ยจะเป็น skin รถรางแล้วก็รางมา50โอเคยกขึ้นมา ไปกันรัวๆทุกคน ว้าว ว้าว ดีที่แบบหยุดหน้าลาวาพอดีทุกคนตอนนี้ผมสามารถ craft ของใหม่ได้เว้ยซึ่งเหมาะกับสาย summon มากๆ Hornet Staff ใช้อัญเชิญผึ้งเดี๋ยวดิแล้วกบผมล่ะ โอ้ยได้แค่2ตัว เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าซื้อสร้อยเพิ่มอ่ะไม่ขายสร้อยแล้วโอ้โหเศร้าเลยเอาเป็นผีอาบิเกลกับผึ้งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำแส้ก่อนเว้ยเพราะว่าแส้เป็นของสาย summon ให้เพื่อนแส้ทำไงในการจะทำแส้อย่างเงี้ยเหรอใช้ stinger ใช้เถาวัลย์แล้วก็ใช้สปอร์ โอ้ยขอบใจมากว่ะอ้าวเถาวัลย์ก็มีสปอร์ก็มี stinger ก็มี เอ้าจังหวะนี้ก็ craft ได้เลยดิบวก damage ให้กับลูกน้อง6แล้วก็ damage 18 slime ร่วงมาจากฟ้าอ้าวเดี๋ยวมาตบบอสขำๆให้ทุกคนดูแล้วกันโอ้โคตรดีอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ ซูมออกก่อนซูมเข้ามา อะไรอยู่ข้างในเหรียญทอง เอาแส้ไปกิน King Slime มาแล้วเว้ยอยู่ไหนมา มานี่มา โอเค ไม่อยากจะสู้ด้านล่างเลย มาด้านบนมาเจ้าสลาม มานี่มา มาสิวะ โอเคมันมาละ ตีไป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 ตีแรกไปดิกลัวที่ไหนเราเฮ้ย
โอ้ยเจ้ามนุษย์นี่แกชักจะได้ใจเกินไปแล้วนะ
ขึ้นมาสิวะ โอเคตีเพื่อล็อกเป้ามันฉันน่ะคือ tamer ที่เก่งที่สุดจงตายซะเถอะเจ้า King Slime หายไปไหนวะ อยู่ด้านล่างทำไมมันชอบ warp ลงมาด้านล่างวะเฮ้ยถามจริง มาด้านล่างก็มาอยากจะสู้ด้านล่างก็มาไม่เคยกลัว
เฮ้ยเจ้ามนุษย์อย่านะ
ตายซะเถอะแกระดับของมาให้ฉันซะ จะกระโดดหนีไปไหนเรา ได้ชุดนินจาแล้วก็ได้ปืนกากๆมาแล้วก็ตอนนี้มีสัตว์ขี่มาใหม่สัตว์ขี่ตัวใหม่จะเป็นม้าบ้านๆม้าขาวสง่างาม ม้าดำลึกลับแน่นอนคนอย่างผมต้องเอาม้าดำเท่านั้นนะมีแมวกับหมาราคา4ทอง เหลืออยู่7ทองโคตรจะใช้เงินสิ้นเปลืองเอามา1ตัว ให้น้องแมวมานอนบ้านผมแล้วกันขณะนี้แมวกำลังจะเดินทางมาหาคุณไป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 ว้าวนี่ครับ ม้าทมิฬของผมนี่มันสุดจัดประหลัดบอกโอ้โหได้แต่ว่าตัวใหญ่ไปนะเอาจริงเฮ้ยถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่แต่ว่าก็ยังได้อยู่ มา ดินแดนตรงเนี้ยผมแบบไม่ค่อยได้สำรวจเท่าไหร่เลยเพราะว่าอะไรนะหรอเพราะว่ามันขุดไม่ได้ ระเบิดอะได้อยู่ได้สิ้นเปลืองมากมีคนดูบอกว่าเนี่ยให้ผมเนี่ยมาทุบไอ้ก้อนนี้เว้ย ถ้าทุบแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีบอสปรากฏตัว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยรู้สึกเสียวแปลกๆเฮ้ยอาวุธผมจะโดนระเบิดหรือเปล่าโอ้ไม่ทำไงดีวะคือตรงนี้ผมลงไปไม่ได้ เอาปืนมาปืน damage 31 ลองดูสิ ไปสีเหลืองๆทราย เหมือนว่ามันจะเปลี่ยนไบโอมหรือเปล่าเนี่ยทองทองทองขอฟาร์มทองก่อนทรายเพียบเลยเปลี่ยนไบโอมแล้วแน่เลยเนี่ยแบบเนี้ย อะไรวะ โอ้ใช่ ว้าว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 เดี๋ยวอะไรเมื่อกี้อะไร เปลี่ยนไบโอมแล้วเฮ้ยเจอกล่องสมบัติว่ะได้ปืน flare มาใช้กระสุนอะไรวะ มีกระสุน25ยิงแม่งเลยคุณหมูจ๋าเก็บของให้หน่อยจ้าโอเคผมมาผิดทางแล้ว warp กลับบ้านก่อนไปเลยเจ้ามาสีนินนี่ครับครับครับนุชเข้าบ้านไม่ได้วะนุชเอ้ยประตูเล็กไปอ่ะเอ้ยหรือว่าผมจะต้องแบบทำประตูที่มันบานใหญ่กว่านี้ชอเกตใช้หลายบล็อกมาก เรียบร้อย แล้วก็ เข้าประตูได้แต่ว่าติด โว้ยโอ้ใครจะไปรู้ว่าอนาคตจะได้ม้าตัวใหญ่ขนาดนี้เอาไว้ขี่เล่นนอกบ้านแล้วกันถ้าจะให้มานั่งแก้โครงสร้างบ้านทั้งใหม่หมดก็ไม่ไหวอยากได้สัตว์ตัวเล็กอ่ะมาซื้อของปัดเป่าที่ไดแอดแป๊บหนึ่งนี่ไงใช้แล้วหมดไปชำระล้างสิ่งอัปมงคลไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะย่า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  ขี่ม้าแล้วใช้แส้แม่งอย่างได้ลองดูกันทุกคน ปึ๊บว้าวใช่จริงด้วยว่ะ โอเค แต่ว่าใช้แล้วหมดไปจะใช้ระเบิดก็ได้ผมมันขี้เกียจซะด้วยดิระเบิดแล้วกัน เร็วกว่าเยอะ ปึ๊บ โอเค ปั๊บแส้ตบไม่ได้ชำระล้างไม่ได้ระเบิดเท่านั้น ค้อนทุบเอ้าค้อนทุบก็ได้นะจริงๆไม่ต้องใช้ระเบิดเว้ย มา เรามาโอ้โหบอสเลือดเป็นหมื่นถามจริงเอานะซูมออกก่อน บอสอยู่ไหนวะ ฮัลโหลอุ้ยนุ่นมองในแมปอะ โคตรไกล เอ้า บอสไม่มา พลาดเลยโอ้จะต้องสู้กับมันที่ไบโอมมันเท่านั้นคือแบบทำแพลตฟอร์มยากมากโอ้โหลูกน้องมันมากวนตลอดเลยแล้วแบบเป็นช่วงกลางคืนด้วยฉันฝากจัดการด้วยนะเจ้าผึ้งแล้วก็เจ้าผีแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกองไฟคือนอนได้แต่ว่าบันทึกจุดเกิดไม่ได้โอเค บันทึกจุดเกิดได้แล้วคือมันจะต้องมีผนังเว้ยแล้วก็แบนเนอร์ซอมบี้เรียบร้อยได้หัวใจมาแล้วนะ คือเลือดสูงสุดตอนนี้ของผมคือ400มาเลยเจ้าบอสฉันรอแกอยู่ ซูมออกนิดนึง มาละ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  บอสคือหนอนตัวใหญ่เว้ยโอ้โหแล้วมันมีกี่ชีวิตวะเนี่ยตบเพลินไปดีครับผมจังหวะนี้เอามา เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้มีตัวเดียวด้วยนะเฮ้ยหรือว่าตัวเดียววะไม่รู้มันอาจจะแบบตัวยาวมาก เฮ้ยชนะว่าแบบเนี้ยโอ้ เพลินดิมาดิกระบาดิกระบาไอ้มีสองตัว เอาแย่แล้วทุกคนโดนลุมอยู่ ไปเดี๋ยว มันไม่ได้มีตัวเดียว เฮ้ยแต่ว่าแบบไม่กลัวครับผมเกาะหนาเกาะหนาซะอย่างมาเลยเห็นว่ามีเลือดเป็นหมื่นก็เลยแบบตกใจที่ไหนได้ว้ายกระจอกจังมาเจอกับฉันหน่อยนักอัญเชิญทมิฬจากเงามืดแกน่ะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันหรอกศพของพวกแกน่ะก็เป็นได้แค่ปุ๋ยของโลกใบนี้เท่านั้นแหละเลือดแทบไม่ลดเลยว่ะทุกคนเลือดบอสเหลืออยู่400คือมันเหมือนแบบเอาอีเตอร์โซมารวมร่างกันน่ะมาดิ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 อยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดินมองมองดีๆตบมันตบมันตบ <laughs> โอ้โหไอเราก็นึกว่าบอสตัวนี้จะโหดถ้าสู้กับมันใต้ดินก็อาจจะยากอยู่เพราะว่าใต้ดินมันแบบหลบยากอยู่ละแต่ถ้าอยู่บนฟ้านี่คือแบบกระจอกมากได้ของไม่ค่อยเยอะเลยขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม